แลวลบ่ตัว30บจ้าอ่าแม่นๆ30เซนเนาะตัวตัวนี้แน่นอนแม่นบ่แม่นน่าจะแล้ว่ะเขาิอบเออบงกันบงกันไหไหพี่น้องเอ้ยปาเก่าดเอาแล้วๆนาเาิเออตัวนี้แม่นบ่อันนี้แม่นบ่แม่นๆเออนี่ด้อ่าหน้า18เนาะแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยหน้า18 เก้าเสาเนาะคุณพี่น้องเลยก็ถือว่ารอถาแต่มือบันนี้เนาะอ่า1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนั้นเลยเนาะ โดยพี thôi, slowly, ่น้องเลยกาบสบายดีเด้อสวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบิร์ตสกุลสุคนเด้อน้องผมพี่น้องโบบาชอยู่ทั้งฝั่งลราฝั่งไทยทั้งต่างประเทศน้องผมพี่น้องเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของเบาจิตอุทมพรคือเก่าอีกเส้นเคยเนาะตอนนี้น้องผมพี่น้องเลยทั้งเบาจิตเองอยู่ที่บ้านทีเด้อน้องผมพี่น้องอยู่ที่โรงงานดอมเสาเนาะอยู่ที่ ฮัทเออุ๊ยเพิ่อนน้องพ่อพี่น้องเลยบรรยากาเออฮักไอฮักเพิ่นนี่แหละตอนนี้ทั้งเพิ่นกับบริยูคืออนนี้เขาเพิ่นไปเยี่ยมลูกหลานอ,อยู่ที่เวียงจันทร์เพื่นแหละยังมาทันมาเมื่อน,นี้กับบึงเน้องฮะทั้งง่ายเพิ่อนชิยู่บุนน้อเมื่อนี้ก็ได้เนาะคือเมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องสร้างบริจิตเองเนาะสิมาอัปเดตเบิึงเสาพี่น้องเลยเกินวันตรีเนาะเคียงมันกระแมนพี่น้องเลยเคียงเสาเนาะ เวลาเขาเอาเสาขึ้นนะเขาตั้งน,นะพี่น้องเลยก็พูดดีว่าเป็นเสาเฮื่อนอของทั้งอเอ้ยบุญเพื่อนนบพพี่น้องที่ว่าทั้งบัจิตเองอได้ครับนาทีเป็นสะพานบุญให้กับทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนก็คือพอลุงกำสิงไม่ไปบิพรเนาะอยู่ที่รันฮาวายพี่น้องเลยก็คือทั้งป้าก,กับลุงเพื่อนกับผาเงินมาให้บัจิตแต่หึงนั่นแหละแต่ว่าคือ บุญจิติงก็ได้สร้างเนาะ,ะได้สร้างไปแล้วว่าเอาประมาณเก้าเสาเดินทา้งลานพุ่นไปเห็ดแล้วแต่ว่าท่านว่าเอาไปส่งเมื่อนี้นะคือซีโปรทส่ทรงคือตรงนี้เพราะว่าทั้งอเอื้อบุญกับอนาอ้อออายเพิ่นเนาะพากันขึ้นไปเยี่ยมยามพอกับเมยอยู่เหนือบุญได้พี่น้องอยู่ทางเหนือพุ่นเนาะทางเซปปูนบอกโดยเฉพาจังใดพี่น้องเี้ก็เลยบุมีผู้ใดอยู่บ้านอยู่เฮือนผูเล่าเดียวเรากลับมาก่อน พราะว่าขมากระมากหรือสิกรรมมือวันวันจันทร์หรือว่ามืออื่นมือมอื่นมาฮือพวกนหละเดี๋ยวบุจิตติงสิเอาเสาเข้าไปแต่ว่าเมื่อนี้ทางบุจิตติงสิมาอัปเดทเรื่องเสาให้กับผมเป็นพี่น้องเมืองก่อนเพราะว่าแต่หึงแล้วเนาะก็ะเลยว่าจะอัปเดตให้กับทั้งป้ากับลุงเพิ่มบึงว่าตอนนี้ลำเนินการไปฮอดกันตอนไหนแล้วน้พองพี่น้องเอออย่างไรก็คือว่าเดินน้องพี่น้องเไปขอบุญขอบคุณทั้งป้ากับลุงหลายๆเนาะที่ว่า ให้บ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้บ่จิตเองสิดําเนินการอ่าถามไทยเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดแล้วแล้วละบ่หรือว่าอ่ายังบ่ทันแล้วหรือว่ารอท่าแต่บ่จิตอ่าสั่งให้เข้าไปเนาะบ่พี่น้องเอ้ยปะโอเคพี่น้องเอ้ยตขึ้าึ้เนาะบ่พี่น้องคือสิตกจังได๋จังนึงไดมื้อนี้ก็ได้นทางง่ายเฮาพี่น้องเอ้ยนเนาะ โอ้มาถามเบิ้งพี่น้องเอ้ยงมันนี่เป็นจังไงว่าเนาะหาแล้วแล้วบ่อันน่ะบุกงานแต่ชอบไหวมันนี่เออสบายดีสบายดีเด้อสบายดีเอ้เพิ่นยังมาทันได้มาบ่อกระไรเพิ่นทางงานไรมันอยู่หกงานบ่เออเรามาได้แต่เพียงไหนมาได้ดีเออใช้อะไรเลี้ยบอสอะไร <ira> <House> 30บัอ่าแม่นๆ30เซนเนาะตัวตัวนี้แน่นอนแม่นบ่แม่นน่าจะแล้วล่ะเฮาคิดจอกเออบ่งกันๆตัวใดตัวใดพี่น้องเอ้ยอ่า9ได้เอาแล้วๆ9เนาะเาเาเออตัวนี้แม่นบ่อันนี้แม่นบ่แม่นๆเออนี่ดอ่าหน้า18เนาะแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยหน้า18อ่า9 9เนาะ คุณพี่น้องเลยเกาถือว่ารอถาแต่มือวันนี้เนาะหนึสอี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ตัวน,นั้นเลยเนาะเออยังบริหูแบบว่าราคาเนี่ยัดยได้ได้อ้ายเยนี่นะคือคือคอืตัวนี้อยู่ในประมาณตั้งแต่ประมาณประมาณสี่สิบเนะประมะาณสี่สิบเนาะธรรมดา

หาเอื้อยตัวอ่าเน้นนั่นแหละมันสิเป็นเน้นนั่นแหล,แลไอคกณสิบานี่อ่าพังสบายเออหากไปจะได้ใช่เดี๋ยวนี้อ่าเรื่อยๆบ่งานเดี๋ยวนี้งานลายอะงานลายบ่เออ,อเก้าสิบสี่มันกะจะไปหามโยเฮือนนลยเจ้าเมนบ่ม,บมบองไปคนหนึ่งมีลูกเค้นเลยเออสิยลูกเคนแล้วว้าเห็นอยู่เห็นอยู่ à, nhìn đi nam à, thì và anh anh du phi người bưng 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 nó khăn và khăn và sông này cứ sông như này nó sông như à, xuống này nè à, à. bàn bán đồng pít đồng pít ngay bỏ cái mưa vàng xám xì mưa nhưng mà ta bắn đồng vệt màu sao nhưng có bắn đồng vệt lái đây xuống nhưng bắn đồng vệt màu sao này <laughs> à. สองเจ้าละเก้าเจ้าโลกมีมีแต่ห้ามตีนเสาที่เด่นที่มิจฉาหำเสาพร้อมเนาะแ๋ยวเอาเสาใหญ่กนเนาะเต็มทินมันบวกกบอไรกับบุตรีมีเฮือนเก่าอยู่แล้วหยุกใส่เสาต้นนี้เขาคือเฮือนบุจิตยังเอาเสาอันนี้พี่น้องเลยก็สิบานี่ก็ได้การมิแต่ว่า อ่าม uh, um, ื o, um, ้อนั้นพุ่นแหละมื้อที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นมาหาคืนน่าสิเป็นมื้ออื่นมื้อมื้อนี้คือสิบ่ได้แต่ว่ามื้อขึ้นไปทางเบิ่งว่าได๋มาหาเดียวให้น้องงหก็ได้ได้ๆๆไ้้เาราเรียโอเคโอเคทางเอยทางเอยไปงานนี่แม่นบ่แม่นนี่ อบเป็นงานขึ้นเพื่อนเลยว่างานดองนี่มีงานดองเนี่ยสองบ่อนแล้วก็ขึ้นเพื่อนนะสามบ่อนขึ้นยอดเนาะเอออ่าสั่งในกับผู้ใดเดี๋ยวซีแนะอ่าฮอนเมืรอเดียวซีมาบอกได้เด้อเออโอเคโอเคอ่าสั่งในพวกคนมือได้เลยก็มาบอกให้ยัดคนไปส่งให้โอเคโอเคเอานั่นแหลพี่้องเลยก็คือว่า พูดแล้วหอนมือก่อนลนโะพลฮพั่อหลฮัาโหอฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลัลงหลฮัลโหลาัลโหลฮัลหลฮัลโนะห้ัหลฮัลลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหกฮัลโหลฮัลโหลฮัลเหลนัลโหลังนหลฮั่โหลเปลโหลฮัลโหล้ัลโหลฮัลาหลฮนาโหลฮัลโหลฮัสโหลฮันโหลฮัลโหลฮัลโนลฮัเหนหหหหนหอ คันว่ามันสูงมนะมันอย่างงวยงวยได้เอ่อถ้าเอาแบบนี้แหละพอดีแบบนี้ก็เอ่ากตีนเนาะแล้วก็อ่อบัดแล้วสิให้ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยกับอ้ายเอาเสาที่ว่าเก่าเพิ่นแก่มาห่มกันอ่อแล้วก็เพราะว่าคืออันนาบาจิตเนาะพ่อพี่น้อง โบกนะโบกให้ทั้งเอื้อยเอนนพิ่นจุดรายการไหมเนาะว่าในเครื่องเฮือนเนาะพ่อพี่น้องมันมีอย่างน้ำเน้นนะเพราะว่าให้ทั้งไอ้กับเอ้อยเอื้อยบุญเนาะเอื้นนอยบุญแล้วก็ผัวเล่าเนี่ยจุดรายการเบิึงเด้อเนาวะว่าสีเป็นจังใดไม่แต่ละตอนเฮือ,อานภายในหาคูนฮกเนาะพ่อพี่น้องมันสีใส่ไม่จักเส้นจักเส้น อ่าบอจิเด่นห้ทั้งเอ้ยเพิ่นน่ะจนแล้วแต่ว่าสิไปเอาแล้วทั้งเอ้ยกั็ไม่เพิ่นน่ะขึ้นไปเยี่ยมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่เหนือไปตั้งแต่หึงเลยพี่น้องอ่ามือวันอย่างเนาะวันวันวันพุธบ่พุธพุธวันชุกเนาะชุกเสาร์อาทิตย์เนาะไปสามมือเลยพี่น้องเลยไปสามมือแล้วอ่าน่ะทั้งเอ้ยบุญน่ะ ก็เลยโบได้เอารายการผู้แล่นบัตรเลามาบัตรเลามาเดี๋ยวบบจิตเองสีเอารายการเนาะมีแต่ว่าสี่ไปเอาชุ่งเนาะเอานี่ไปชุ่งด้วยกันเชารายการไม่มาด้วกันสีมาเบิึงพี่รองไอ้วางเงินเท่ามันสีพอสำได้มีแต่ว่าได้สำไรก็เอาสำนั่นเนาะ้อพี่รองแบบนี้ก็ได้ป้าเตจังไดก็คือว่าเด้อเนาะ้อพี่รอง อ่ามื้อนี้ก็อัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิงแล้เนาะอ่าถือว่าคักแบบนี้ก็มนีนี่เนาะไปเฮ็ดเป้งอัออองอออนนี้เนาะพ่อพี่น้องนี่เด้มื้อยันี้เนาะแบบนีกมีนี่อืมก็ถือว่ามีครบแล้วพี่น้องเครื่องฮอนเครื่องชานี่บ่ิมีแต่เอาน้ำมันเอื้อยเราอ่าถือว่าหลาย ม uh ีเสาหัวน้ำหนีแน่นี่เนาะเสาหัวนี่ก็เอาน้ำหนี่คือกันเนาะเบอร์จเองก็ได้พี่ตองเหญ่ปะโตปวดพ่นม <EN> ีเนาะพ่นมีพ่นมีห่วงเลยเป็นสบายเนาะเห็ดหันเห็ดนี่มีหลายคนมาเอาพี่ตัวใหญยขุดเนาะทั้งนั้นก็ได้เบิ้ง ได้มาแล้วก็กระเทิรนแล้วก็ซีอัพเดตให้กับพรมแดนพี่น้องเบิ่งให้ทั่วถึงรถรถพี่น้องโตหลายแนวพี่น้องพอออกมาก็จะเป็นแบบนั้นแหละเนาะอ่านีแต่พี่ต้องเลยมีแต่เป็นเสาหัวนี่บึงครับเราเบิ่งนเบิร์นเบิ่งนเบิร์อัพเดตให้กับพรมแดนพี่น้องเบิ่งก่อนว่าสะเป็นจังใดโต S <S โดยคนงานท่านนี้มันลายดีบ่หนิเหบอคนงานนี่จะคุน้นนี่สามสี่คนดิ <ฮะ S 1> บัตรบัตรไปชมก็ไปนั่งบ่เออเนี่นี่คือหนึ่งเทเซแบบนี้อันนี้ประมาณจักมื่นนี่มันแพงนี่เมื่อหนึ่งนเนาะเค็ดได้เรื่อยตลอดชัมม่วโมงเลยเนาะเมืนบ่เออ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เด้มีทั้งอ่างน้อยอ่างใหญ่เนาะอ่านี่เด้นี่ก็จะเป็นห่มๆแน่ด้นี่เนาะพี่น้องหมๆแน่ตัวนี้อ่าบ่บ่กว้างปานไดตัวนี้น่จะเป็นนานาบุงบุงปานกลางเนาะพ่อพี่น้องตัวนี้เนาะมีเบิดเนาะพุ่นอ่าานําเอ้ยเพิ่นนี่ก็ใหญ่้กี้ก็คือว่าเนาะยังบ่ทันหลายปานไดแต่ก็คือว่า Hoi bay lo cải tạo naked naked nóng nidhi kìa nóng nidhi kìa nóng nidhi kìa nóng kìa nóng nidhi kìa nóng nidhi kìa nóng nidhi kìa kìa nóng nidhi kìa nóng nidhi kìa nóng nidhi ถึงอัดบ็อกพนไนหนีเนาะอืมมือมืนาไงเออเออเาเอาเอาเอาโอเคสัพยเราคือสีประมาณนี้แหละเนาะ กะถือว่าได้มาเบิงเป็นที่เยี่ยมห้อยได้แหละเดี๋ยวนะบ่จิดิ่งก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปน้อพ่อพี่น้องเพราะว่าอ่าบัดนี้ก็สิไปเวียกต่อเนาะอ่าคือจังได๋ก็ตามแต่พี่น้องได้ฮอดมือฮอดยามอ่าบ่จิดิ่งสิจ่ายเงินเนาะอ่าจ่ายเงินให้กับเพิ่นแล้วก็สิอ่าไปอ่าส่งให้อยู่ที่เฮือนอ้ยบุญเพิ่นมีแต่ว่าเราติดตาม อ่าลับชมเบิรงเด้อนพ่อพี่น้อง,พอพองเอ้ยเอาจังใดก็คือว่านพ่อพี่น้อง,พอพองเอ๋คบอบคุณอ่าทั้งป้าเนาะอ่าแล้วก็ลุงอ่าที่ว่าให้ทั้งบัวจิบนพ่อพี่น้อง,อง,พอพองเอ้ยเป็นสะพานบุญให้จังใดก็ขอใหอ้ป้ากับลุงเนงาะฮะอยู่ดีมีแห้งเดอ้อเนาะฮะความเจ็บจะได้ความไข่มีเนาะพ่อพี่น้อง,พอพองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตั้งใจปรารถนา คิดเงนินเขาให้ได้งเงินคิดคำ็ขอให้ได้คำเด้อเนาะฮะเวรการงานเป็นจูกขให้ลาบลืบล่นไปด้วยดีเขาให้มีแต่คนหักคนแพงขอให้มีแต่คนหักคนหอมเด้อเนาะฮะสำหรับคลิปนี้นะพ่อพี่น้องทางบัจิเิเตงชิได้อขอลาพีลาน้องไปกอนขอให้เอฟซีวสต์ุูทุกคนอยู่ดีมีหฮงบัจิิเต่งขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้อง